สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเลื่อยโซ่ไร้สาย Greenworks ตัวนี้นะครับ รุ่น Top Handle เป็นรุ่น สี่สิบ โวลต์แบรนด์อเมริกานะครับสำหรับสินค้ารุ่นนี้นะครับ ความสามารถก็คือเป็นระบบ ทู in วัน ตัดไม้ที่อยู่บนพื้นนะครับ แล้วก็ ยังมีหูเกี่ยวนะครับ สามารถที่จะใช้ปีนป่ายไปตัดกิ่งไม้บนที่สูงได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ด้วยน้ำหนักตัวเครื่องที่เบานะครับ สามารถที่จะตัดไม้ได้ด้วยมือเดียวนะครับ เรามาดูรีวิวการใช้งานจริงกันเลยครับ